คนสมัยนี้ต้องมีเหมือนต้องการมีตัวตนอยู่ด้วยการ บอกให้โลกรู้ ว่าเรารู้สึกยังไงก็ต้อง up status เรารู้สึกยังไงโลกต้องรู้ด้วย อันนี้ก็เหมือนกันแต่เราก็ถ่ายทอด อยากมีสิ่งหนึ่งอะไรที่มันรับรู้เรื่องราวของเราเงี้ย ก็อาจจะถ่ายทอดมาเป็นภาพเป็นอะไรก็การสเก็ตมันก็ไวที่สุด
ก็มุมมองของเราที่มีต่อสังคม แนวเสียดสีประชดประชันนิดๆ โดยหยิบ ลักษณะของความเป็นป๊อป ที่ทุกคนเข้าใจง่าย เป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนรับรู้ได้